สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์อินเดียเรื่องล่าสุดที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเรานะครับในเครือเมเจอร์ฉายอยู่แค่ 2 โรงเท่านั้นคือไอคอนซีเนคอนิกและพี่โอได้ดูที่เมเจอร์สุขุมวิทนะครับหนังเข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 ซึ่งก็เข้าฉายตรงกับที่อินเดียซึ่งเป็นวันสำคัญวันอีดหรือว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาจะไม่รู้จะพูดยังไง คือซัลมานนี่รู้สึกว่าจะเป็นมุสลิมด้วยนะครับ วันสำคัญนี้ก็เป็นวันสำคัญของประเพณีชาวมุสลิม ถ้าพี่โอจำไม่ผิดนะ เพราะว่าพี่โอเคยอยู่ในประเทศตะวันออกกลาง ก็เคยอยู่ร่วมงานเทศกาลวันอีดประมาณนี้เหมือนกันครับ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จพอประมาณนะครับ แต่ว่า ฉายในบ้านเราแค่ 2 โรง 2 โรงเท่านั้น แล้วพี่โอก็ดูเอาวันที่ 6 ของการฉาย หนังเข้าฉายวันที่ 21 แล้วพี่โอไปต่างจังหวัด แล้วเพิ่งกลับมาวันอังคารได้ดูวันพุธ เท่ากับว่าเป็นวันที่ 6 แล้ว ทีแรกก็คิดว่าจะทำคุยเรื่องนี้ไม่ทันซะแล้ว เพราะว่าหนังอาจจะอยู่น้อย เพราะว่าเขาฉายแค่นี้เอง ฉายแค่นี้อาจแสดงว่าทางบอลิวูดบางกอกอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีกระแสอะไรมากนัก อาจจะเข้ามาคั่นเวลาแล้วก็ออกไปภายในสัปดาห์เดียว <laughs> รีบไปดูแล้ว ปรากฏว่าคนเต็มโรงมากๆครับ ดูพี่โอถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ย รอบที่พี่โอดูในรอบ 3 ทุ่มของวันพุธ มีที่ว่างเหลืออยู่ที่เดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าว่างจริงหรือเปล่าด้วย เพราะว่าเรากดถ่ายรูปก่อนที่จะหมดเวลากดตั๋วหนังนะครับ คนอินเดียดูกันเต็มโรงไปหมด แล้วก็ยังมีคนไทยเข้ามาดูด้วย เพราะว่าตอนนี้หนังอินเดียในบ้านเรานั้นใช้ M-Pass ดูได้แล้วไม่เสียเงินเพิ่ม แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ M-Pass วันพุธก็ยังมี โปรโมชั่นวันพุธสุดประหยัดของเมเจอร์อยู่นะครับ อาจจะดูได้ในราคา 120 แล้วพี่โอก็บังเอิญไปดูตรงวันพุธ แต่พนักงานก็บอกว่าเรื่องอื่นๆก็ คนหมายถึงวันอื่นๆ คนก็เยอะประมาณนี้เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ ยังไม่ได้พูดถึงชื่อเรื่องเลย เรื่องชื่อ Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan ถ้า ออกเสียงไม่ผิดนะ ไบในตัวนี้ออกเสียงเป็นพอพอพายไบไบแปลว่าพี่ ถ้าเราจำได้ในกังกูไบนะครับ เรื่อง ที่หญิงแกร่งแห่งมุมไบนั่นอัน <laughs> มุมไบก็ไม่ใช่ใบตัวนี้นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแหละ แต่ว่าสะกดเป็นภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันนะครับ ใบนั้นก็คือพี่เป็นบุคคลที่ได้รับการเคารพนับถือ ในพี่โอค้นดูใน Google เขาบอกว่าแปลว่าพี่ชาย ในที่นี้ก็คือพระเอกของเรานี่แหละซัลมาน ข่านนะครับ เป็นพี่ชายของทุกคนเลยจันนี่ แปลว่าชีวิต ก็พี่โอก็รอผู้ที่เชี่ยวชาญภาษาฮินดีมาแปลเรื่องนี้ให้ฟังสวยๆ ชื่อเรื่องว่าหมายความว่าอะไร แต่ก็ตรงกับตัวเนื้อเรื่องคือซัลมาน ข่านเนี่ยทำตัวเป็นพี่ชายที่ดีของคนทุกคนในเรื่อง เขาเป็นพี่ชายของน้องชาย3คนนะครับ แล้วเขาก็มีชีวิตอยู่เพื่อน้อง3คนนี้ พี่โอจะเข้าไปที่เรื่องย่อเลยนะครับ ก่อนอื่นอาจจะมีผู้ที่อยากจะชมคลิปแบบสั้นๆ จะตัดสินใจว่าดูเรื่องนี้ดีหรือไม่ ตอนนี้ก็ตัดสินใจได้ไปช่วงหนึ่งแล้วว่าคนเยอะขนาดนี้คิดดูแล้วกันนะครับว่าจะเสี่ยง ไปดูดีหรือไม่ ไปถึงหน้าโรงแล้วอาจจะไม่ได้ดูเพราะเต็มไปแล้วก็ได้ หนังเรื่องนี้สรุปก็คือได้อยู่โรงต่อในบ้านเราเป็นสัปดาห์ที่2 เพราะว่าคนเยอะมากนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่คอหนังอินเดียพี่โอบอกได้เลยว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ถูกใจ เพราะว่ามีความเป็นอินเดียสูงมาก มี musical มีเพลงที่เต้นไปร้องไปเกือบตลอดเรื่องความยาว 2 ชั่วโมง 25 นาทีเนี่ยมีเพลง musical ไปแล้วประมาณ 8 เพลงพี่โอ จำได้ประมาณนั้นนะ 6-8 เพลง หรือว่าอาจจะมากกว่าน้อยกว่านี้เล็กน้อย ก็จำไม่ไหวนะครับ แต่ความดีของเรื่องนี้ถ้าคนที่ชอบหนังอินเดียชอบซัลมาน ข่านอยู่แล้ว ชอบขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอินเดียชอบความตลกและ over action แบบอินเดียเรื่องนี้ก็ยังคงถูกใจเหมือนเดิมนะครับประชาชนใน IMDb เนี่ยผู้ลงคะแนนเป็น คนทั่วโลกเขาก็ให้คะแนนเรื่องนี้สูงถึง 7.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากคนมาลงคะแนนประมาณ 30,000 กว่าคนแต่ว่าในเว็บมะเขือซึ่งเป็นเว็บที่ค่อนข้างสากลโดยที่ไม่เอเชียคือคนลงคะแนนจะเป็นชาวอเมริกันเป็นส่วนใหญ่นักวิจารณ์ให้เรื่องนี้ 0% คือมีนักวิจารณ์อยู่แค่ 7-8 คนของฝรั่งเขาดูเรื่องนี้เขาไม่ชอบเลยแล้วก็คนดูก็เป็นคนดูฝรั่งเป็นส่วนใหญ่ชอบพอประมาณชอบ อยู่ที่ 59% นะครับก็ตัดสินใจเองว่าเราเป็นคนอื่นคนดูหนังทั่วไปที่ไม่ได้ดูหนังอินเดียเป็นปกติดูแค่ RRR กังกูไบแล้วก็ปาทานแค่นี้ชอบถ้าชอบอยู่แค่นี้เรื่องนี้ไม่ต้องดูไปดูเรื่องอื่นได้เลยแล้วคนเต็มด้วยนะครับไม่ต้องเสี่ยง แต่ถ้าคนชอบหนังอินเดียเป็นปกติเข้าใจหนังอินเดียขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอินเดียอยู่แล้วความตลกแบบอินเดียแล้วก็แอคชั่นแบบอินเดีย musical แบบอินเดียดูเรื่องนี้ได้ให้ปานกลางพี่โอก็ให้เรื่องนี้ปานกลางเฉลี่ยปานกลางอยู่ที่7เต็ม10นะครับเนื้อหาเมื่อสักครู่นี้คุยไปแล้วก็เขาเป็นพี่ชายของน้อง หลายคนแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงดูแล้วเขาไม่อยากแต่งงานเพราะว่าเขาอยากให้น้องๆมีชีวิตที่มั่นคงไปก่อนถ้าน้องๆไม่แต่งงานเขาแต่งงานไม่ได้ <laughs> เรื่องนี้พล็อตนี้คุ้นๆมากมันเหมือนเรื่องรักษาบันดาลที่เราเพิ่งจะดูไปเมื่อหยกๆปีประมาณปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็แต่หลังเรื่องนั้นเป็นหนังรีเมคเรื่องนี้ก็เป็นรีเมคแต่รีเมคเก่ากว่ารีเมคจากอินเดียใต้ ก็หนังฮินดีส่วนใหญ่ภาษาฮินดีส่วนใหญ่ก็รีเมคจากอินเดียใต้เป็นหลักนะครับ หนังออกแนวแอคชั่น comedy ดราม่าซึ่งแนวแอคชั่นในเรื่องนี้มันจัดเต็มจริงๆแต่ว่าพี่โอขัดใจตรงที่ส่วนที่จัดเต็มของแอคชั่นมันจะเป็นส่วนที่ มันตลกมากกว่าคือมันไป ความตลกในเรื่องนี้มันเอาแอคชั่นเข้ามาใส่หมายถึงอาจจะเป็นจินตนาการของตัวละครเป็นความฝันของตัวละครฝันว่าได้บู๊ได้สนุกได้อะไรขนาดนั้น เนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราคนที่ดูหนังทั่วไปอาจจะเสียอารมณ์พอสมควรแต่พอถึงฉากที่จะต้องแอคชั่นจริงๆแล้วโชว์ความสามารถจริงๆมันกลับไม่เต็มที่อ่ะแล้วเอาดารานักแสดงสายบู๊มาตั้งหลายคนปรากฏว่าซัลมานโชว์คนเดียวนะครับถ้าจะเทียบซัลมานไปโผล่ในหนังซารุขข่านเรื่องปาทานเนี่ย ในฉากแค่รถไฟแค่นั้นเองซัลมานยังได้แสดง ความเท่ของตัวเองเต็มๆในช่วงเวลานั้นเต็มๆคือแบบว่าหนังบทตรงนั้นเสริมเขามากซึ่งอาจจะแค่5นาที10นาทีก็เถอะแต่เรื่องนี้เอาดาราคนอื่นมารับเชิญหรือสมทบตั้งมากมาย ที่น่าจะโชว์ความเด็ดของแต่ละคนแต่ละคนซึ่งก็มีตั้งหลายคนนะแล้วก็บอกว่าบทแต่ละคนนี้ก็บทบาทสำคัญด้วยสำคัญเป็นถึงขนาดพี่เขยเป็นน้องชายเงี้ยสำคัญขนาดนี้แต่แต่ละคนแทบไม่ได้โชว์เลยออกมาแต่ละคัดนะออกมาแค่3วิ5วิโชว์ซัลมานเดี่ยวอยู่คนเดียวคือพี่โอว่าเสียดายเสียของมากนะครับรู้สึกขัดใจตรงนี้อย่างแรงแล้วก็ musical บางฉากบางตอนก็ดูจะเยิ่นเย้อเยอะแยะน่าเบื่อนี่ขนาดเราดูหนังอินเดียเป็นประจำนะครับเราก็คิดประมาณนี้แหละ ความตลกของเรื่องนี้มันไม่เต็มที่มุกตลกของอินเดียคนอินเดียก็ชอบอันนั้นเราอาจจะไม่เข้าใจแต่คนไทยก็มีมุกที่ดีบางมุกหลายๆมุกนะครับที่เราอาจจะชื่นชอบได้อย่างเช่น ซับไตเติล ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะกลับมาใช้บริการ ซับนรกของ Google แปลอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับมีอย่างคำว่า no no ไม่ไม่เขาแปลว่าเลขที่ wrong must be wrong right must be right ก็แปลว่าผิดก็ต้องเป็นผิดถูกก็ต้องเป็นทางขวานะครับ แล้วก็พระเอกที่ใครๆเรียกว่าแจนในเรื่องพระเอกเขาไม่มีชื่อแจนแจน แจนก็แปลว่ามกราคม ไม่ใช่แจนจอจอแอนอแจน เรียกเราก็ มันไม่ใช่นะ <laughs> อีกคำหนึ่งที่พี่โอตลกมากฮากลิ้งคือตัวละครอุทานเป็นภาษาอังกฤษ oh shit เขาในเรื่องนี้เขาอุทานโอ้อึ มันตลกตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราตลกชดเชยกับมุกตลกที่คนอินเดียเขารับรู้แต่เราไม่ได้ตลกกับเขาด้วยนะครับก็อาจจะตลกกับบทบาทของ ดาราดังๆหลายๆคนรับเชิญที่เราไม่รู้จักแต่เขารู้จักว่าคนนั้นมีอดีตมาอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ว่าซัลมานข่านและดาราหลายๆคนนะก็อิงบทบาทหรืออิงสไตล์จากเรื่องเก่าๆมา เรื่องนี้เราจะได้เห็นซัลมานใน เวอร์ชั่น 3 แบบนะครับ ก็คือผมยาวหนวดเคราลุงลังฮิปปี้เลย แล้วก็ผมสั้นมีหนวดเคราเล็กน้อย พองาม แล้วก็เกลี้ยงเกลานะครับ ผมหล่อเกลี้ยงเกลาไม่ได้เป็น3 character ถ้าจริงๆก็ตามภาษาที่ไม่ใช่ภาษาละคร ก็คือ3คนเดียว3บุคลิก3 character นั่นแหละ แต่ ในภาษาละครภาษาการแสดงนี่คือ character เดียวกัน เพราะว่ามันเป็นตัวละครเดียวกัน เรียกว่ายังไงดี เรียกว่า3สภาพกันแล้วกันนะครับ เราในตัวอย่างเราเห็นแล้ว ตรงนี้พี่โอไม่ได้ spoil ก็หมายความว่าเราจะได้เห็นซัลมานใน3สภาพ แล้วก็ไปคิดไปดูเองก็แล้วกันว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปขนาดนั้น เรื่องนี้เขาอยู่ที่ เดลีนะครับ แล้วก็มาบ้านผู้หญิงที่ ภาคใต้อาจจะมีภาษาใต้ เข้ามาด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นทมิฬเตลูกูหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ก็ คล้ายๆกันอย่างนั้น น้องชายของเขาทั้ง3คนก็พยายามจะหาผู้หญิงให้ ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ดีๆมาผู้หญิงคือปูจ๋าเห็ดนะครับ เราเคยเจอในเรื่องอะไรล่าสุดพี่โอจำชื่อไม่ได้ละ ก็น่ารักดี น่ารักถึงอายุจะห่างกันสักหน่อย คนนี้ก็เหมือนกันออกมาตามหาสามีมันเหมือนเทพนิยายมากเลยคือเรื่องเราง่ายมาก น้องชายอยากจะหาภรรยาให้อยากจะหาแฟนให้พี่ แล้วอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้ก็อยากจะหนีจากทางบ้านเพื่อมาตามหารักแท้อะไรประมาณนี้ มันง่ายไปหมดก็มันก็สมกับเป็นหนังตลกเรื่องเน้นความตลกเป็นหลักเน้นแอคชั่นเป็นรองนะครับ แล้วก็เรื่องราวของชีวิตก็มีให้จับต้องได้เล็กน้อย พี่โอก็เลยให้ได้ประมาณนี้ หนังถูกใจคนชอบหนังอินเดียและซัลมานข่าน ถ้าใครชอบซัลมานข่านรูปร่างเรือนร่างนี่มีแบบว่าโชว์ซิกแพคเรื่องนี้ก็มีให้เห็นนะครับ แล้วก็ยังมีใน musical มีอยู่เพลงนึงคล้ายๆกับ โชว์ผ้าขนหนูที่เขากำลังฮิตกันใน TikTok ตรงนี้มีแบบผ้าปิดเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมอะไรของเขาก็ว่าไป ก็พี่โอก็คุยถึงคลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วจริงๆแล้วมีประเด็นอีกหลายประเด็นที่อยากให้พูดมาก เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เรารู้สึกตรงนั้นดีตรงนี้ไม่ชอบ มันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจเรื่องหนึ่งนะครับ จะว่าไปก็ได้ ใครอยากจะทดลองดูหนังอินเดียที่เรื่องนี้พี่โอแนะนำว่าไม่ต้องนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบหนังอินเดียอยู่แล้ว อย่างที่ว่าชอบซัลมานข่านอยู่แล้ว ไปดูได้ก็จะชอบเหมือนเดิมครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันในคลิปอื่นๆนะครับ ตอนแรกว่าจะรอ นิตยสารอาเซียนมาแล้วจะได้ทำคลิป ไปพร้อมๆกันยังไม่มาสักที ก็ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ทำคลิปพิเศษตอนนั้น แล้วก็จะทำจัดอันดับหนังอินเดียที่ชอบในรอบปีที่ผ่านมาด้วย พบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ